สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปในช่องของผมนะครับ สวัสดีวันสงกรานต์ปีใหม่ไทยนะครับ วันหยุดยาวนี้ไปเที่ยวไหนกันบ้างนะครับ พอที่จะสละเวลามาชมคลิปนั้นไหมเนาะนะครับ <laughs> นะครับ เอาละครับวันนี้ผมม่อนสุปกรณ์ในช่องม่อนคลาสสิกเนี่ยก็นำวัตถุมงคลที่ถือได้ว่าหายากขึ้นทุกวัน แล้วก็มีผู้ที่นิยมสะสมนะครับ โดยเฉพาะใครชอบวัตถุโบราณ ถือได้ว่าเป็นวัตถุโบราณได้เลย เพราะว่าเนื้อหามวลสารที่นำมาปั๊มเป็นพระเนี่ยคือตะกั่วนมอายุกว่าหกร้อยปีที่อยู่ในถ้ำลั่นทม ที่อยู่ในถ้ำลั่นทมนะครับ นี่คือ อ่า พระปฏิมาหลังทุบนิยมนะครับ สร้างจากตะกั่วเก่าตะกั่วนมสะสมในถ้ำ เลิศล้ำคงกระพันเกิดตำนาน ชนกล่าวขานชื่อพระท่ากระดาน มหาชนนิยมแต่โบราณ โดยสืบสานพุทธศิลป์พุทธคุณนะครับ พระชุดนี้สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ หากใครได้เข้ามาชมใหม่นะครับ ประวัติของพระ สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก โดยใช้เนื้อตะกั่วเก่าที่อยู่ในถ้ำลั่นทม พระครูกาญจนกิติสารอดีตเจ้าอาวาสวัดต้นลำไยจังหวัดกาญจนบุรี ท่านได้ไปนำตะกั่วนมมานะครับ แล้วนำมาปั๊มเป็นพระเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก อธิษฐานจิตปลุกเสกอย่างยิ่งใหญ่โดยพระธรรมคุณาภรณ์ เจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรี หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ หลวงพ่ออุตตมะวัดวังวิเวการาม หลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทอง หลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อม หลวงพ่อดำใหญ่วัดทุ่งลาดหญ้า หลวงพ่อหวดวัดดอนโพทอง หลวงพ่อเล็กวัดเขาดิน หลวงพ่อทองสุขวัดท่าตะคอ หลวงพ่อแย้มวัดสามงามนะครับ เกจิคณาจารย์ทั้ง สิบสอง รูปที่ผมได้เอ่ยรายนามมาเมื่อสักครู่นี้ก็ถือได้ว่าเป็นสุดยอดพระเกจิคณาจารย์ของประเทศไทยเลยทีเดียว ที่อธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ ที่อธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคลรุ่นนี้ พระท่ากระดาน พุทธคุณนั้นเข้มขลังนะครับ เกตบิดตาแดงใครทิ่มแทงไม่เป็นไรนะครับ อันนี้คือฉายาของท่านนะครับ ถึงแม้จะเป็นพระที่สร้างขึ้นมาใหม่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก แต่ก็ผ่านการระยะเวลามากว่า สามสิบเอ็ด ปีนะครับ และอายุของเนื้อหามวลสารกว่า หกร้อย ปี สืบย้อนกลับไปเมื่อกว่าอายุสมัยอู่ทองนะครับ คือยุคอู่ทองเนี่ยคือยุคที่สร้างพระท่ากระดานยุคแรกครั้งแรกโดยพระฤาษีตาไฟ ประวัติว่าอย่างนั้นนะครับ ประวัติว่าอย่างนั้นนะครับ ว่าท่านพระฤาษีตาไฟท่านเป็นผู้สร้างพระท่ากระดาน โดยใช้เนื้อตะกั่ว แล้วคราวนี้ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เนี่ยมีเนื้อตะกั่วเนี่ยตกค้างอยู่นะครับ ในถ้ำลั่นทม และพระครูกาญจนกิติศาสตร์ท่านได้ไปนำตะกั่วเก่านี้มา มาปั๊มเป็นพระโดยไม่ได้หล่อหลอม ปั๊มเป็นพระโดยไม่ได้หล่อหลอมนะครับ ก็เลยทำให้พระเนี่ยมีคราบไข คราบสนิมคราบความเก่าอยู่เต็มไปเลยนะครับและนี่ก็คือแผ่นทองนะครับแผ่นทองที่อยู่ในยุคนั้น แผ่นทองนี้ได้รับการอธิษฐานจิตปลุกเสกจากสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลอ่าสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่สิบเก้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ องค์นี้คือพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นบล็อกแรกนิยมหลังทุบเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับอ่า สวยงามมากเข้มขลังมากจริงๆนะครับดูครับดูคราบไขคราบกรุนะครับที่ ถ้าส่องเนี่ยไม่มีทางเบื่อแน่นอนนะครับเพราะว่าแต่ละองค์นั้นไม่เหมือนกันพิมพ์เดียวกันแต่ว่าแต่ละองค์จะมีคราบไขขึ้นคราบสนิมขึ้นเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับถือได้ว่าเป็นเสน่ห์ของพระรุ่นนี้นะครับ เป็นชุดกล่องชุดกล่องยิ่งหายากนะครับ นี่ฮะสำหรับผู้ที่ชอบเนี่ยชุดกล่องมีขาตั้งสามารถตั้งที่หิ้งพระ ตั้งที่ตู้โชว์วัตถุมงคลหรือตั้งโต๊ะทำงานก็ได้นะครับถือได้ว่าเป็นบุกอ่าถือได้ว่าเป็นวัตถุมงคลที่อ่าถ้าเป็นชุดกล่องเนี่ยมีขาตั้งนะครับไปได้ไปได้ทุกที่นะครับนะแล้วแต่ผู้ที่นิยมสะสม นี่คือพิมพ์กลางพิมพ์กลางนี้ก็อยากจะให้ดูว่านี่คือสนิมแดงที่ขึ้นเต็มองค์พระเลยนะครับอันนี้ผมผมไม่ได้ไม่ได้ขายแยกนะครับก็คือปล่อยทั้งชุดเลยเพราะว่าองค์นี้สวยจริงๆนะครับหลายคนเห็นก็ชอบสนิมแดงที่เป็นเสน่ห์มากนะครับนี่คือสนิมแดงที่ขึ้นคุมองค์พระนะครับ นี่คือสนิมแดงที่ขึ้นคุมองค์พระพี่ๆดูครับเห็นไหมครับ แผ่นทองนี่สวยงามมากนะครับสนิมนี่ขึ้นคุมแผ่นทองเลยนะครับ ด้านหลังนะบล็อกแรกนิยมหลังทุบนะครับดูครับ สวยไหมครับ มีเสน่ห์อย่างมากนะครับดูง่ายๆสั้นๆนะครับเพราะว่าหากใครอยาก ชมรายละเอียดเพิ่มเติมก็แอดไลน์กันเข้ามานะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปด เป็นเบอร์โทรของผมนะครับก็แอดไลน์กันเข้ามาได้นะครับ ต่อไปสุดท้ายเนี่ยครับเอาสั้นๆเลยนะครับเผื่อพี่หลายคนจะไปเล่นน้ำ <laughs> นะครับ นะฮะนี่คือพิมพ์เล็กครับ เป็นพระพิมพ์เล็กนะครับดูครับ เป็นวัดต้นลำไยพิมพ์เล็กนะครับ เข้มขลังมากนะครับมีความสวยงามนะฮะเนื้อตะกั่วเก่านะครับพี่ๆนะครับ เนื้อตะกั่วเก่า เป็นเนื้อตะกั่วเก่าและก็ถือได้ว่าเริ่มจะหายากนะครับนะ คือเอาง่ายๆว่าเนื้อหามวลสารเนี่ย น่าสะสมนะครับเพราะว่าเป็นเนื้อตะกั่วเก่าเนาะถือได้ว่าเป็นวัตถุโบราณเลยก็ว่าได้นะครับอยู่ในมือผมเนี่ยอายุกว่าหกร้อยปีนะเฉพาะเนื้อหามวลสารนะครับเพราะว่าไม่ได้หลอมใหม่ก็ถือว่าเป็นมวลสารเก่านะครับนับจากวันที่ปั๊มมาถึงวันนี้ก็สามสิบเอ็ดปีนะครับ สามสิบเอ็ดปีแต่ถ้าย้อนกลับไปโดยรวมๆของเนื้อหามวลสารเนี่ยก็กว่าหกร้อยปีนะพูดตรงๆนะครับดูครับ นี่ฮะ ก็สุดที่จะพรรณนานะครับ สวยงามจริงๆนะครับพี่ๆก็ถือได้ว่า สมบูรณ์นะครับ ครบชุดนะครับ ดูง่ายๆสั้นๆ หากใครสนใจก็อย่าลืมแอดไลน์กันเข้ามานะครับ แอดไลน์กันเข้ามาได้ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปด เนี่ยเป็นเบอร์โทรของผมก็สามารถเข้ามาพูดคุยนะครับ มาให้ดูพระให้ก็ได้นะครับสำหรับวัดต้นลำไยนะสำหรับวัดต้นลำไยนะครับ ผมดูได้นะครับ ก็สอบถามกันเข้ามาได้ หรือใครอยากเช่าก็แอดไลน์กันเข้ามาตามเบอร์โทรนี้นะครับ ผมอย่าลืมว่ามีอ่าต้องเป็น ไอ ดี ไลน์นี้นะครับพอดีมีผมมีไลน์ปลอมเฟซปลอมนะครับ <laughs> ก็ไม่รู้จะปลอมผมทำไมเนาะนะครับ ก็อย่าลืมเป็น ไอ ดี ไลน์นี้นะครับพี่ๆโอเคครับ หากสนใจทักกันเข้ามานี่คือพระท่ากระดานกรุวัดต้นลำไยนะครับ พี่ๆโอเคครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ